เหรียญ ยี่สิบ บาทนิกเกิลวาระที่ สิบสอง ครบ ห้าสิบ ปี สันติภาพ สวัสดีท่านผู้ชมและผู้ฟังทุกท่านกลับมาพบกันอีกแล้วนะครับ กับเรื่องราวเกี่ยวกับเหรียญ ยี่สิบ บาทนิกเกิลนะครับ ในวันนี้มาถึงวาระที่ สิบสอง นะครับ เป็นเหรียญเนื่องในเนื่องในการครบ ห้าสิบ ปีนะครับ สันติภาพนั่นเองนะครับ เหรียญนี้นะครับมีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง สามสิบสอง มิลลิเมตรนะครับ น้ำหนัก สิบห้า กรัมด้วยกันนะครับ มีการครบรอบวาระของเหรียญนะครับ วันที่ สิบหก สิงหาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบแปด มีการประกาศออกใช้งานนะครับ จริงวันที่ ยี่สิบห้า มีนาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบ มีจำนวนการผลิตของเหรียญทั้งสิ้น หนึ่งล้านสองพันห้าร้อยสิบเอ็ด เหรียญด้วยกันนะครับ เรามาดูลวดลายด้านหน้าเหรียญกันเลยดีกว่านะครับ เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลา นะครับ ด้านหน้าของเหรียญ กลางเหรียญมีพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาอนันทมหิดล พระพักตรง และพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดช พระพักตรง ทรงฉลองพระองค์เครื่องแบบเต็มยศจอมพลทหารบก ทรงสายสะพาย นพรัตนราชวราภรณ์และสายสร้อยแห่งเครื่องขัตติยราชอิสริยาภรณ์อันมีกิตติคุณรุ่งเรืองยิ่งมหาจักรีบรมราชวงศ์ ภายในขอบ ภายในวงขอบเหรียญด้านล่างจะมีข้อความว่ารัชกาลที่แปด รัชกาลที่เก้านะครับ อันนี้คือด้านหน้าของเหรียญ เดี๋ยวผมจะขอเปิดแฟลชนะครับ เพื่อให้เห็นความงดงามของเหรียญ นะครับ เป็นเหรียญแบบนิกเกิล นี่นะครับ อันนี้จะเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ที่ผมซื้อมาสะสมนะครับ เรียกว่าซื้อมาเพื่อเก็บสะสม เรียนรู้นะครับ เหรียญ ที่ระลึกในแต่ละวาระนะครับ จะเห็นว่านี่คือความงดงามนะครับของเหรียญที่ระลึก ในแต่ละเหรียญในแต่ละซีรีส์นะครับ ที่ผมจะมาพูดถึงเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเหรียญที่ผมมีอยู่แล้ว นะครับ แล้วก็จะมา คล้ายๆกับเล่าให้ท่านผู้ฟังนะครับ ผู้ชมได้รับทราบรับรู้นะครับ ว่าเหรียญ ยี่สิบ บาท วาระที่ สิบสอง นี้นะครับ เป็นเหรียญเกี่ยวกับอะไรนะครับ เหรียญหน้าตาเหรียญเป็นยังไง นะครับ โอเค เดี๋ยวผมจะพลิกให้ชมนะครับ บริเวณด้านหลัง ออกขอบเหรียญนะครับ จะเป็น อ่า เป็น เฟืองจับนะครับ ขอบเหรียญ โอเคนะครับ นี่คือ ด้านหลังนะครับของเหรียญกษาปณ์ เรามาดูลวดลายกันเลยดีกว่าครับ ผมขอปิดแฟลชนิดหนึ่ง ด้านหลังนะครับ เหรียญ ยี่สิบ บาทนิกเกิล ห้าสิบ ปีสันติภาพนะครับ ด้านหลังกลางเหรียญจะมีรูปสัญลักษณ์งาน ห้าสิบ ปีสันติภาพ ภายในวงขอบเหรียญด้านบนจะมีข้อความว่าประเทศไทยนะครับ ด้านล่างจะมี ราคานะครับ บอกที่ราคาหน้าเหรียญนะครับ คือ ยี่สิบ บาทไทยนั่นเองนะครับ อันนี้คือ ด้านหลังของเหรียญ เดี๋ยวผมจะเปิดแฟลชให้ดู เหรียญในซีรีส์ ยี่สิบ บาทนะครับ นิกเกิล เป็นอีกหนึ่งเหรียญเป็นอีกในซีรีส์นะครับที่น่าสะสมเป็นอย่างยิ่งนะครับ ซึ่ง อาจจะไม่คุ้นตานะครับสำหรับ หลายๆท่านนะครับ เพราะว่าจะไม่เหมือนกับเหรียญ สิบ บาทโลหะสองสีนะครับ ที่ อาจจะมีปะปนนะครับในรูปแบบของเหรียญหมุนเวียนได้ แล้วก็จะคุ้นตามากกว่า นะครับ ก็อย่าลืมฝากติดตามนะครับ กดไลค์ กด Subscribe นะครับ ช่อง Channel ผมด้วย